นะครับของ การทำงานกับ Tableau เนาะนะครับก็เริ่มตั้งแต่ด้านนี้ก่อนนะครับก็คือเอ่อในบริเวณส่วนบนเนี่ยจะเห็นว่า เขาจะแยกนะครับเขาจะแยกแล้วก็ด้านล่างนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับผมอยากให้ดูว่าด้านบนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะ โดยอัตโนมัตินะจะเป็น ข้อความนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเลขนะครับที่เห็นเป็นเครื่องหมาย sharp เนี่ยคือเป็นตัวเลขนะครับคือไอเดียของเขาก็คือเหมือนกับถ้าอะไรที่เป็นข้อความเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเอ่อค่าคุณลักษณะ นะในขณะที่ด้านล่างนะครับจะเป็น ค่าที่ใช้วัดผลลัพธ์ต่างๆนะครับคราวนี้ ผมจะลองเอา หลายๆอย่างนะครับมาทำให้ดูนะนะครับก็ ความพยายามในการทำ data exploration เราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับข้อมูลนิดนึงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรามี รหัสนะครับรหัสสายทางนะกับสายทางซึ่ง ถ้าเราเดาเนี่ย นะครับถ้าเราเดาเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันน่าจะเป็นรหัสสายทางคู่กับ สายทางเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่านะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูเนี่ยนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับนะครับก็อันนี้เป็นการเช็คเฉยๆนะนะครับการเช็คเฉยๆผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมเอารหัสสายทางนะครับลากมาแล้วก็แปะนี่เลยครับ นะครับ นะคือมันก็จะเป็น ตามจำนวนนะนะครับตามจำนวน นะครับเอ่อยกตัวอย่างเช่นนะครับผมอยากได้เอ่อ อยากได้รหัสสายทางนะครับอ่ะนะซึ่งพอเอามาแปะนะครับรหัสสายทางนะครับแล้วก็เอา เอ่อจำนวนนะครับแยกตามรหัสสายทางมาแปะนะครับก็จะเห็นว่าอ๋อ นี่นะ นะครับเอ่อมันมี เอ่อแต่ละอันนี้คือจำนวนนะครับจำนวน ของแต่ละรหัสสายทาง นะครับก็คือเอ่อ count นะครับ count ออกมานะครับซึ่ง พออันนี้คือมุมมองที่เขามองว่ารหัสสายทางเนี่ยเหมือนเป็นเหมือนเป็นค่านะครับที่เขาอยากจะไม่ไม่ใช่ค่าโทษเป็นคุณลักษณะนะครับเป็นเป็น attribute ที่อยากจะใช้แบ่ง นะครับก็ส่วนอันนี้ก็เป็นจำนวนที่เราแบ่งตาม นะครับทีนี้ผมลองเอาออกนะนะครับเอาออกเอาอันนี้ออกนะครับถ้าผมเปลี่ยนนะครับถ้าผมเปลี่ยนรหัสสายทางเนี่ยนะครับให้กลายมาเป็น measure นะครับเป็นค่า นะครับเป็นค่า นะ ลองลากมาแปะ นะครับ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เหมือนกับเขา อยากจะรู้นะครับ เอามา เป็นตัวเลขที่ใช้วัดได้ เป็นค่าที่ใช้วัดได้ นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับ รหัสสายทางนะครับ เขาดีนะครับ เขาดีคือ เขา distinct นะครับ ก็คือนับจำนวนที่เอ่อ unique นะครับ ก็คือจะพบว่ามีจำนวนอยู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก นะครับ สายทาง นะครับ ก็คือมีไอ้รหัสสายทางที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ อยู่เท่านี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก นะครับอ่ะไปดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแมปแบบหนึ่งต่อหนึ่งจริงๆนะครับ ไอ้เจ้าเอ่อสายทางตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราลากมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ พอตรงนี้จะเห็นว่าเขาแปะนะครับ ด้านบนก็คือแบ่งเป็น Dimension นะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นต้องเรียกว่ามองว่าเป็นแกนเลยครับนะครับ เป็นคุณลักษณะของ เราจะวัดตามเนี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นค่าเราลากลงมานี่ครับนะครับ เอ่อพอเป็นสายทางปุ๊บเขาก็จะมองว่าอ๋ออันนี้เป็นเป็นตัวค่าที่วัดนะนะครับนะนะครับ เป็นสายทางจะเห็นว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็คือมัน ไม่เท่ากันละ นะครับ ไม่เท่ากัน ก็แสดงว่าในแต่ละ รหัสสายทางเนาะกับสายทางเนี่ยนะครับ ก็จะมีความ ไม่เท่ากันนะครับ รหัสสายทางหนึ่งน่าจะมีหลาย นะครับ น่าจะมีหลายสายทางนะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาดูว่าอ่าตัวเลขไม่เท่ากันแล้วนะนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมจะลบชีตสามทิ้งนะครับเอ่อชีตสองเมื่อกี้ที่เราคำนวณออกมา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก กว่า สองพัน กว่าเมื่อกี้ก็ไม่เอาละนะครับ แล้วก็โยกรหัสสายทางกับสายทางเนี่ยกลับไปเป็น Dimension เหมือนเดิมนะครับ ไปเป็นค่าคุณลักษณะเหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้เอ่อรหัสสายทางเนี่ยมันดูจะน้อยกว่านะครับ ผมก็ลากมาแปะปังนะครับอ่ะดูนะครับ ก็เอ่ออุ้ยผมลากมาแปะทั้งคู่นะครับ อ่ะเอ่อขออนุญาตนะครับ เอาทีละอันนะครับ เอารหัสสายทางมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายทางมานะครับ เนี่ยครับ ให้มันเป็นตามแนว row นะครับ แล้วก็ add all member ไปเลยครับนะครับ ก็จะเห็นว่าอ๋อนะครับ รหัสสายทางนะครับ หมายเลขที่หนึ่ง นะครับ ก็มีเต็มเลยครับนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เอาเอ่อ count นะครับจำนวน record นะครับ ไปแปะ นะครับ ก็จะเห็นว่าอ๋อนี่ นะครับ ในรหัสสายทางแล้วก็สายทางแต่ละเส้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีจำนวนนะครับจำนวนไม่เท่ากัน อย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่างเช่น โอ้โห เห็นชัดเลยว่าอย่างกรณีของมวกเหล็กบ่อทองเนี่ย นะครับ ก็คือสูงเลยนะครับจำนวนการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย สูงเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่าอ๋อนะมันเป็นมันเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเเดี๋ยวเราก็จะลองนะครับลองทำความเข้าใจกับ ค่าต่างๆตามนี้นะครับอันนี้ก็คือเหมือนเป็นถ้าเรามองมันก็คือเป็นตัววัดนะครับเป็นเป็นเหมือนค่านะครับเป็น Dimension หรือเป็น attribute ที่เราใช้วัดนะครับรหัสนะครับอันสายทางนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นค่านะครับเป็นค่าที่ใช้วัดเอาละนะครับเอ่อ ผมจะสร้างชาร์ตอันใหม่นะนะครับผมจะสร้างเอ่อชีตอันใหม่นะครับอันนี้ผมก็จะไม่เอาแล้วนะเอาออกนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเอ่อรหัสสายทางนะครับเมื่อกี้ตามจังหวัดแล้วเนาะนะครับผมเอารหัสสายทางนะครับมาสร้างเป็นคอลัมน์ นะครับก็ add all member ไปเลยนะครับแล้วก็เอาจำนวนนะครับจำนวนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับมาแปะ นะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าโอ้โห บางสายทางเนี่ยอย่างสายทางหมายเลขเจ็ดนะครับก็จะเห็นว่า มีมีจำนวนเรียกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าลักษณะของมันเป็นยังไงนะครับเป็นกราฟแท่ง นะครับ เอ่อแสดงจำนวนอุบัติเหตุนะครับแยกตามรหัสสายทาง นะครับอ่ะต่อนะครับ เอ่อกราฟอีกอันหนึ่งผมก็จะเอาสายทางมาเลยครับ นะครับสายทางมา add all member เหมือนกันนะครับแล้วก็เอา เอ่อเนี่ยครับจำนวนนะครับมาแปะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือกราฟแท่ง นะครับ แสดงจำนวน นะครับเอ่ออุบัติเหตุ นะครับแยกตามสายทางอ่ะนะครับ โอเค นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่า อ่ามันเป็นมันเป็นเอ่อ สามกราฟนะครับ จุดมุ่งหมายที่ผมทำอันนี้ให้ดูเนี่ยนะครับอันนึงที่ผมไม่ได้บอกคือผมอยากจะสร้างเป็น Dashboard ให้พวกเราได้ดูนะครับนี่ครับ Dashboard นะครับวิธีการสร้าง Dashboard นี้ง่ายมากเลยนะครับก็คือคลิกตรงตรง Dashboard เนี่ยนะครับนะครับตรงนี้นะนะครับเพิ่ม new dashboard นะครับจะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้นะครับ new dashboard ตรงนี้นะ นะครับก็เอาเอ่อกดไปก็จะได้ dashboard ใหม่ นะครับผมจะเอาเอ่อจังหวัดนะครับแยกตามจังหวัดเนี่ย เนาะเอามา แปะไว้ โทษครับอ่ะเอา dashboard นะครับเอาตรงนี้นะครับ แยกตามจังหวัดนะครับ เอามาแปะไว้ข้างบนนะครับก็เป็น main แบบนี้นะครับเป็น main อย่างนี้ เนาะ นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เอ่อปรับไซส์ได้นะครับ ผมอยากให้เป็นแนว แนวนอนนะครับ ก็เพิ่ม width นะครับเนี่ยครับเพิ่ม width ไปนะครับ นะแล้วก็ height เป็นเพิ่ม height นิดนึงก็ได้นะครับอ่ะนะครับ เสร็จแล้วเอ่อผมก็จะเอา อันนี้ Dimension เสร็จนะครับ ก็เอา เอ่อ เอา รหัสสายทางนะครับ มาแปะ ด้านล่างนะครับ อ่านะครับ เพราะนั้นตรงนี้ผมก็จะได้ตามรหัสสายทาง นะนะครับเอ่อเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันภายหลังนะครับ แล้วก็ตามสายทางก็แปะไว้ที่ ด้านนี้ นะครับ อย่างนี้นะนะครับ ก็จะเห็นว่า อันบนเป็นจังหวัดนะครับ อันนี้จังหวัดนะครับ รหัสสายทางนะครับ แล้วก็แยกตามสายทางนะ ซึ่งพอเราทำแบบนี้เราจะเข้าใจข้อมูลมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราอะอย่าง เอ่อแยกตามจังหวัดนะครับ ผมอยากจะซอสตาม เนี่ยครับจังหวัดที่เกิดมากกว่านะครับ ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าอ่ะหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขสี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเห็นว่าอ่ะ นะครับ ก็จะเห็นว่าอรุณอมรินทร์พุทธมณฑลสายสี่ก็จะเกิดอุบัติเหตุเยอะที่สุดนะครับศรีนครินทร์บางปะกงนะครับ บางปะอินคลองพระยาสุเรน นะครับ คลองพระยาสุเรนบางพลีนะ ซึ่งเราพอเราไปเอา Dashboard เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าอ่ะทั้งหมดก็จะเป็นกราฟแท่งหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราหดสั้นนะครับ แล้วก็มาดูกัน เอ่อตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถเซตให้แต่ละอันเนี่ย ผมยกตัวอย่างเช่น อันนี้เราจะกำหนดให้ถ้าเราเลือกตรงนี้จะไปเป็นตัวฟิลเตอร์ นะครับ ไปกรองค่าในอีก สอง อันนะครับ เช่นผมเอาอันนี้นะครับ กดอันนี้ก็จะกรองนะครับ อันนี้ก็กรองด้วยนะครับ อันนี้ก็กรองด้วยสมมตินะครับ กดทั้งสามอันเลยนะครับ สังเกตดูอันนี้ก็กรองเห็นไหมนะครับ ดูตรงนี้นะนะครับ ปุ่มนี้นะครับนะครับ อันนี้นะครับ ปุ่มนี้กรองเห็นไหมครับนะครับ เอ่อ ปุ่มนี้นะครับกรองนะครับ ซึ่ง เอ่อผมอยากให้ดูตามนี้นะครับ นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น พอเราเซตเป็นกรองเสร็จนะครับปุ๊บผมไปกดกรุงเทพมหานครดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมจะคลิกตรงนี้นะครับปุ๊บ นะครับ คือเลือกแต่กรุงเทพมหานคร นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กรุงเทพมหานครก็จะมีรหัสสายทางนะครับ รหัสสายทางหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสามสามแปดนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ ที่มีเยอะนะครับ หมายเลขสามสิบห้านะครับ ก็ไปดูว่าอ่ะนะครับ อรุณอมรินทร์พุทธมณฑลสายสี่นะครับ คลองพระยาสุเรนนะครับ บางพลีนะ อันนี้ก็คือเอ่อ เรียกว่าไปกรองเอาเฉพาะสิ่งที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับ ถ้าไปดูชลบุรีนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้ peak เลยครับ ตรงนี้ก็คือมอเตอร์เวย์นะครับ สายเจ็ดนะครับ นะครับเอ่อตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อหนองรีหนองขามนะครับหนองชากหนองช้าคอกนะครับ ตะเคียนเตี้ยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปคลิกนะครับ แต่ละอันก็จะทำให้เกิดเอฟเฟกกับอันอื่นๆด้วย เช่นสายเจ็ดเราอยากรู้สายเจ็ดนะครับปึ๊บถ้าผมคลิกนี้นะครับ เลือกอันนี้ปั๊บจะเห็นว่าโอ้สายเจ็ดเนี่ยผ่านนะครับเอ่อสามจังหวัดสี่จังหวัดนะครับ ก็คือชลบุรีนะครับสมมติว่าเราเราเราไม่เราไม่เลือกอันนี้นะครับ ก็คือทั้งหมดนะครับนะครับ เลือกนะครับก็คลิกนะครับ ถ้าคลิกอีกทีก็จะเป็นไม่เลือกแล้วก็หมายหมายถึงว่าเอาทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนเราเลือกรหัสสายทางที่เป็นสายเจ็ดมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับ ก็จะมีสี่จังหวัดนะครับสี่จังหวัดก็จะมีเนี่ยครับเป็นตามช่วงเลยครับนะครับศรีนครินทร์ บางปะกงนะครับเอ่อหนองรีหนองขามเห็นไหมครับ ถ้าอยากรู้ว่าศรีนครินทร์บางปะกงอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะเห็นว่าศรีนครินทร์บางปะกงเนี่ยผ่านสองช่วงนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานครกับสมุทรปราการนะครับ เห็นไหมครับนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเอากรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะครับ จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็เอ่อตรงนี้สมมติว่าเราไม่เลือกนะครับนะครับ เลือกเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับ เลือกเฉพาะกรุงเทพมหานครกับสายเจ็ดก็จะเห็นว่ามีแค่สองช่วงถนนเท่านั้นนะครับ ก็คือศรีนครินทร์บางปะกงกับศรีนครินทร์แขวงคลองสองต้นนุ่นนะครับ ที่เป็นเอ่อกราฟเอ่อจำนวนอุบัติเหตุนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ คลิกไปคลิกมานะครับ เราก็สามารถที่จะทำนู่นทำนี่ได้อีกเต็มเลยครับเนี่ยครับสายเก้าเราอยากรู้จักสายเก้าจังเลยนะครับ สายเก้าคือสายอะไรหนอนะครับ ก็ไปดูนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่เนี่ยครับเอาเอากรุงเทพมหานครออกนะครับ ก็จะเห็นว่าพอสายเก้าปุ๊บเราจะเห็นว่ามีหลายช่วงเลยนะครับ บางปะอินคลองพระยาสุเรนนะครับนะคลองพระสุเรนบางพลีนะครับ บางแคคลองมหาสวัสดิ์นะครับ บางปะอินแขวงรามอินทรานี่ก็คือเอ่อเราก็จะสามารถเข้าใจนะครับ เข้าใจผลลัพธ์ต่างๆนะครับ ได้ได้ดีขึ้นนะแล้วก็สามารถแบบ export ทำเป็น dashboard เพื่อให้เพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยนะครับได้ได้ทดลองคลิกได้ทดลองเลือกนะซึ่งมุมมองที่เราจะทำเนี่ยนะครับโอ้โหมันมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะตัวอย่างที่ผมหยิบมาให้ดู เพราะว่าผมอยากให้พวกเราสามารถเข้าใจแล้วก็ลองทำ Dashboard ได้นะครับ